ทุกท่านครับ ในช่วงที่โลกกำลังตึงเครียดที่สุดจากสงครามเย็น อเมริกากำลังหวาดกลัวกับทฤษฎีโดมิโน ที่เชื่อว่าถ้าประเทศหนึ่งกลายเป็นคอมมิวนิสต์ประเทศข้างๆ ก็จะล้มตามกันไปเหมือนโดมิโน และสมรภูมิที่ร้อนระอุที่สุดในตอนนั้น ไม่ใช่แค่เวียดนาม แต่คือสงครามลับที่เกิดขึ้นในบ้านพี่น้องของเราประเทศลาวครับ สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth ที่เคารพทุกท่านแอดเองครับ และสงครามลับแบบนี้นี่แหละครับ ที่มันไม่ได้มีแค่ทหารที่วิ่งถือปืนอยู่แนวหน้า แต่มันมีคนคิดเกมที่นั่งชักใยอยู่ในเงามืดเสมอ และนี่คือเรื่องราวของสองคนคิดเกมระดับตำนานสองพยัคฆ์เฒ่าที่จับมือกันสร้างกองทัพผีขึ้นมาครับ พยัคฆ์ตัวแรกคือบิล แลร์คนนี้ไม่ใช่สายลับธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นระดับปรมาจารย์ของ CIA แกพูดไทยคล่องปลอชนิดที่ว่าคนไทยยังอาย และที่สำคัญคือแกไม่ได้เพิ่งจะมา แต่แกฝังตัวอยู่ในบ้านเรามาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง แล้ว บิล แลร์นี่แกมองเกมขาดครับ แกบอกไว้ว่าสงครามในลาวเนี่ยจะเอารถถังไปวิ่งสู้ในป่ากับดอย มันก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ทางเดียวที่จะชนะคือต้องใช้คนพื้นที่ที่พร้อมจะสู้ถวายชีวิต และเมื่อมีคนคิดเกมฝั่ง CIA แล้วมันก็ต้องมีคนคุมเกมฝั่งไทยที่เป็นคู่หูรู้ใจกันครับ และนี่คือที่มาของพยัคฆ์ตัวที่ สอง ชายผู้เป็นตำนานภายใต้รหัสขานที่ศัตรูได้ยินชื่อเป็นต้องขาสั่น นายเทพ สามสามสาม ครับ นายเทพคือนามแฝงของพลเอก วิฑูรย์ ยะสวัสดิ์ส่วน สามสามสาม คือรหัสของกองบัญชาการลับที่อุดรธานี พูดง่ายๆก็คือท่านนี่แหละครับ คือผู้บัญชาการของทหารเสือพรานทุกคนที่ถูกส่งข้ามโขงไป ท่านคือคนที่คัดเอาเฉพาะพวกหัวใจสิงห์เพื่อส่งเข้าไปเป็นเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพม้งของนายพลวังเปา และนี่คือจุดกำเนิดที่แท้จริงของทหารเสือพราน ภายใต้การบัญชาการของบก สามสามสาม ครับ การจับมือกันของสองพยัคฆ์เฒ่าได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามลับไปตลอดกาลแต่เมื่อเกมการเมืองระดับโลกมันซับซ้อนขึ้น ปฏิบัติการที่พวกเขาควบคุมก็ต้องยกระดับความอันตรายขึ้นไปอีก จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ลีม่าไซต์ แปดสิบห้า วีรกรรมและเกมการเมืองที่เดิมพันด้วยชีวิตจริงของพวกท่าน คือฉากหลังอันยิ่งใหญ่ของเรื่องราวที่เราอยากจะเล่าครับ ถ้าหากมีหน่วยรบอีกหน่วยหนึ่งที่ถูกส่งเข้าไปเพื่อสะสางเกมที่สองพยัคฆ์นี้เริ่มต้นไว้ พวกเขาคือใคร และนี่คือคำตอบครับ ThaiMyth ภูมิใจเสนอ สตาร์ทีม นักรบรับจ้างตอน วีรบุรุษลีม่าไซต์อยากรู้ว่าร้อยเอกอำนาจและทีมของเขาจะรับมือกับเกมการเมืองที่ซับซ้อนและการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ได้อย่างไร คลิกที่ลิงก์ที่แอดแนบไว้ให้ แล้วไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการลับนี้พร้อมกันครับ